สวัสดีเอฟซีสู่คู่สู่คน ผู้ติดตามผู้รอคอยลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันที่ 6 ละ มื้ออื่นก็ได้เบิ่งกันละเนาะ ได้ลุ้นกันละเนาะ ของสองเซียนพี่น้อง หัวตาเห็นหัวตามา ของปู่ไปแล้วตะมื้อเช้าวาน ตะมื้อเช้านี่ อันนี้สองเซียนหัวตาพ้อเด้อพี่น้องเด้อ หัวตาเห็น หัวตาหามา หัวตาออกมา ก็เลยเอามาส่งต่อเลยบาดนี้ ของเซียนนาดีกับเซียนปาตานพี่น้อง ของเซียนนาดีตะวันที่ 4 ที่ผ่านมากะ เลขเขาวิ่งบนนะพี่น้อง 0 เลขวิ่งบนคือ 0 กับ 1 แต่ว่าไปเขาล่างเป็นล่างพี่น้อง เป็น 05 ล่าง เลขวิ่งล่างเป็นบน เลขวิ่งบนเป็นล่าง ของเซียนปาตาน วิ่งบนรูด 8 ว่ามันออก ว่ามันอันนั้นอยู่บ่ รูด 8 เป็นจังได เบิ่งก่อน เบิ่งเลขที่ออกมาก่อนพี่น้อง วิ่งรูด 8 ก็แม่น หวยออก หลุดพี่น้อง หลุด ของเซียนนาดีก็หลุด ได้แต่วิ่งรูด แต่ว่าไปรูดบน เลยบ่เข้า เลยหลุดเลย ของเซียนปาตานนี่ ได้ร่วมรูด รูดบนรูดล่าง วิ่งบนล่าง เข้าอยู่ เข้า 0 พี่น้อง แต่ว่ามาเด่น 1 หลุด เข้า 0 เด่น 1 ของเซียนปาตาน ของเซียนนาดีหลุดพี่น้อง หลุด ล่างกะ วิ่ง 8 วิ่ง 9 รูด หลุดพี่น้อง เพราะว่าของเขาออก 536 บน ล่าง 05 วิ่งรูดผิดหมดเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งเซียนปาตานถืกอยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้ 0 อยู่ แต่ว่าบ่ได้ตัวเน้น บ่ได้ตัวกลม บ่ได้ตัวเก่งเด้อพี่น้อง ของเซียนนาดีบนก็วิ่ง 1 วิ่ง 0 วิ่ง 1 จับคู่กะ 19 10 12 วิ่ง 1 กับ 0 รูด บ่ได้พี่น้อง บ่เข้า กลมเด่น 19 หลุด ล่างก็มีหกคู่ วิ่งรูด 8 กับ 9 จับคู่กับ 89 80 90 90 68 69 6 68 69 60หลุดพี่น้อง วันที่4หลุด ของเซียนนาดีของเซียนปาตานได้ศูนย์อยู่ได้วิ่งอยู่ เซียนปาตานพลาดไปตัวหนึ่ง จาก06เป็น05เนาะพี่น้องเนาะได้จับ06เป็น05ผิดตัว ของเซียนนาดีก็60เป็น05ตั้งศูนย์มาติดอยู่เซียนนาดีก็ได้ แต่จับตัวบ่ถือตั้งศูนย์มาได้อยู่ แต่ว่า ได้เส้นหนึ่งหลุดเส้นหนึ่งหลุด เที่ยวนี้มาบ่หลายได้ของ ทั้งสองเส้นเส้นนาดีก็มา บ่กี่คู่ได้เส้นนาดี ของเส้นนาดีก็มา เส้นปัตตานมาหกคู่เท่าเก้านั่นล่ะ เส้นนาดีสิมา บนสองคู่ล่างสองคู่โบ้ยคักขนาดเลยมีตัวกันตัวเดียว บนสองล่างสองพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้วิ่งรูดมาอยู่ บนตัวหนึ่งล่างตัวบนสองตัวล่างตัวหนึ่งมาเบิ่งเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ มาเชียร์ผลมาแม่นเด้ ผลมาบางหนึ่งหันบ่เข้า ผลหลุดเดี๋ยวนี้ ผลอาจสิแม่น ของเซียน นาดี มาจับคู่เลยพี่น้องเอาเหล็กเอาวิ่งก็นะ วิ่งกันผลมาสองคู่นึงดอกพี่น้องบ่หลายบ่อังกันดอก วิ่ง เขียนไปสูงแต่วิ่งนี่ก็ได้ วิ่งบน6กับ2 2หลุด6 2หลุดได้พี่น้องเด้อหลุด รูด รูด6รูด2มาสองคู่พี่น้องบ่หลายบ่หลาย เที่ยวนี้มาแปลกเส้นได้ดี มาหน่อยๆเข้มๆไหม จับคู่เลย รูด6รูด2มาหน่อยๆเข้มๆเดี๋ยวสิขีดล่างขีดบนให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้รูด เด่น2ร่อง6อันนี้เป็นบนเด้อพี่น้องเด้อกลุ่มนี้เด้อ กลุ่ม2กลุ่ม6 2นี่ จับคู่ จับคู่ ให้มาสองคู่ว่าหลายจักหน่อยเด้อบัดนี้ เพิ่น ให้มาหลายแล้วมันก็หลุดให้หน่อยลองเบิ่งจังไดก็บ่จักแล้วพี่น้อง ให้หน่อยๆมาเลยขั้นแบบขั้นแขวติ62กับ27จับให้หลายบ่มาจับให้หน่อยจังสิมาบ่2กับ7เพิ่นว่าเด่นตัวนี้แหละพี่น้อง คันจำบ่ผิดเด่น62ตัวนี้ตัวร่อง เด่นกับร่องก็ยาดอกเนาะพี่น้องซ้ำกันปานนี้สองตัวหนึ่งบ่หลาย สองตัวหนึ่งบ่หลายบ่หลาย ล่างเสียไว้จังไดเนาะเขียนมาพี่หลดเนาะ มันกว้างอยู่ดอกพื้นที่อ่ะ พื้นที่ของไผของมันดอก อันนี้ของบนได้พี่น้องเด้อวิ่งบน เริ่มเขียนบนในตัวบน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 เขียนนี่เขียนนี่ก็ได้หรอก บน บนอันนี้ล่างสุดล่างพี่น้องบัดนี้สุดล่าง สุดล่างเพิ่น สุดล่าง เส้นหน้าดีสุดล่าง ขีดกันไว้ สุดล่าง สุดล่างก็มี สองคู่คือเก่าละพี่น้องบ่หลาย กับตกกัน ตกกันนี่สงสัยสิกันทั้งบนทั้งล่างก็บ่จักดอกกันในทั้งบนทั้งล่างอะเนาะ ก็บ่ได้เข้าใจเพิ่นบ่ได้บอกมา ล่าง3เขียนยับลงมากันดอกกว้างๆอยู่3กับ7พี่น้อง เขียนตัวเบลเลอเลย หัวเอี่ยมเลยงานนี่เอาใหญ่ๆรถเนาะ เพราะว่ามันบ่หลายตัว38อันนี้ว่ามัน บ่มีตัวเน้นดอกพี่น้อง วิ่งบัดนี้วิ่ง ให้วิ่ง วิ่งมาตัวเดียว3พี่น้อง3ตัวเดียวเลย3ตัวเดียวลูดไปเลยทนเลย3ตัวเดียวลูด ลูด3พี่น้องทน เก่งๆดังๆเลยลูด3ตัวเดียว3ตัวเดียวหลุด แต่เพิ่นก็ว่ามีเลขตกกันเด้อพี่น้องเลขตกกันมีคู่หนึ่ง เริ่มเขียนตกกันลงตัวหลังนี่ตกกัน กันหนึ่งคู่ ตัวกัน กัน67 67นี่คือตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเขียนไว้ล่างก็สิกันทั้งล่างทั้งบนเลยตัวกันเนาะ เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนคือกันล่ะ อันนี้คิดไว้ซื้อดอกเพื่อความสวยงาม ตัวเก่งเพิ่นก็บ่บอกมา เพิ่นบอกแต่อยู่บนนั่น62สองอันนี้ของเซียนหน้าดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ของเซียนหน้าดีเฉพาะสองอย่างนี่ บนล่าง ของเซียนหน้าดี ของเซียนปาตานบ่นี่ของเซียนปาตานนี่มีตารางกับบน จัดเต็มชุดบนล่างร่วมกันเลยพี่น้องบนล่าง เซียนปาตาน ร่วมบนล่างเอาเขียนไว้นี่นะบนล่างเอาเข้าใจด้วยนะพี่น้องเนาะ บนล่าง บนล่างเซียนปาตาน เซียนปาตาน เซียนปาตาน ปาตาน ปาตาน ร่วมบนล่าง วิ่ง เซียนปาตานวิ่ง วิ่ง วิ่ง 6กับ2บ่แม่น บ่แม่น6พี่น้อง7โอ้ย7 7 7นี่เลย7เอาไว้จังซี่ละเริ่ม7บ่แม่น6 7 2วิ่ง7วิ่ง2มันบ่แม่นสิเป็น7 6 2จะบอกพี่น้อง7หัวหนึ่งอยู่บน6หัวหนึ่งอยู่ล่าง โทษหลายๆสับสนพี่น้องสับสน รูด เลขเป็นสองหัว 672 762 พี่น้อง เด่น 7 รอง 2 จับคู่ จับคู่ 07 07 08 08 17 17 18 18 18 27 โอ้ย 27 ก็เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วพี่น้อง หลงเขียนเลข 7 เป็นเลข 9 ไปแล้วล่ะ 27 หลง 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 พี่น้องหลง 27 เดี๋ยวไปลง 29 ต้นฉบับเขาว่าให้ 27 มันไปเขียน 29 เขาก็สิด่าเอาเนาะพี่น้องเนาะ 28 28 ต้นฉบับเขาสิให้เอาไปเปลี่ยนเลขเขา ปู่ขุน ปู่ขุน ให้แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว สองเซียน เซียนนาดีกับเซียนป่าตาดมาแล้ว ไผรอถ่ากะ มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันได้อพี่น้องเด้อ มาแล้ว มาฮอดปู่ขุนแล้ว ออกอากาศแล้ว เห็นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของสองเซียน เซียนนาดี เซียนป่าตาด เที่ยวที่แล้วก็หลุดกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 7 สิเป็นจังไดมาติดตาม คิดว่าต้องมา พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ของเซียนนาดี มี มีบนสองคู่ล่างสองคู่ดิพี่น้องบ่หลายดิสาม มีทั้งหมดห้าคู่มีตัวกันเท่านั้น จับคู่เลยทั้งเซียนนาดีบน เอาวิ่งรูดก็นะพี่น้องวิ่งรูด6กับ2รูด เด่น2กลม2จับคู่62 27เด่น62กลมเลยพี่น้องล่อง27บน ล่างจับคู่37 38กัน67วิ่ง3ตัวเดียวลูดพี่น้องของเซียนนาดี ของเซียนปาตานนี่มาสูตรบนล่าง สองตัวบนล่างจับคู่มา จับคู่07เรียกวิ่งก่อนพี่น้อง7กับ2เขียน พิสดารเนี่ย6หัว6หัว6หางไอหัวเจ็ดหาง6นั่นผู้เขียนหลง จับคู่07ฟัน07ตัวเดียวเม็ดเดียว07ทั้งล่างทั้งบนนะพี่น้องเด้อฟันเม็ดเดียว อันนี้ก็ธรรมดาก็ขีดให้เพื่อความสวยงามนะพี่น้องเนาะ ฟันตัวเดียวเขาฟันมาตัวเดียวเขาว่า อันนี้ก็เป็นตัวร่องนั่นแหละนี่ เขาบอกฟันคู เจ้าของเขาฟันมาตัวเดียว เซียนปาตานฟันมาตัวเดียว07เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง มีตัวใดมักบ่มีตัวมักกะจัดตัวใดขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปูขุนตามมาได้แล้วของสองเซียน สิเป็นจังไดมื้ออื่นก็ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกัน เป็นตนาติดตามอยู่ บางเที่ยก็เข้าตรงๆแตกตรงๆก็มีเนาะ ก็ธรรมดามันก็มีเข้ามีหลุด เด็กคำนวณพี่น้อง บ่มีผู้อยู่นั่นติ ไปได้ไปน้ำก้น ครับธรรมดาก็มีเขามีหลุดนะพี่น้องให้ FC สุขคู่สุขคน โศกๆมันๆเด้อ เฮงๆปังๆกันพ้อกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี